งานแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนี่ยนะครับ นะฮะจะเป็นการที่จะทำให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานผู้ประกอบการ นะครับผู้ลงทุนเองเนี่ยได้มีโอกาสได้มาสัมผัส ได้มาศึกษาและยังสามารถที่จะเป็นการที่ จะ ได้พูดง่ายๆว่าซื้อ ในเรื่องของระบบ นะฮะแล้วเป็นการเผยแพร่เป็นการกระจาย นะครับระบบแฟรนไชส์ของเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือกระจายไปสู่ต่างประเทศให้กว้างขวางมากขึ้น
คือการทำธุรกิจแฟรนไชส์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำแล้วขายได้นะครับซึ่งธุรกิจ Thai Rent A Car เองเนี่ยก็ มีการเจริญเติบโตอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะครับมาตลอด 3 ปีติดต่อกันนะครับ เราก็คิดว่า นั่นคือหลักจุดหลักอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะขยายตัวเองออกไปให้กับผู้ที่สนใจจะมาลงทุนในบริษัทนะครับในการเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นรถยนต์ให้เช่าได้ อยากเชิญ นักลงทุนนะครับมาไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ มาพูดคุยกันครับ แล้วก็มา ลองดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีการ ดำเนินธุรกิจและผลตอบแทนที่จูงใจไม่แพ้ธุรกิจอื่นครับ